แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ 394 ศัตรู ไม่นานนักองครักษ์เฝ้าประตูก็ตามออกมาจากด้านใน ด้านหลังขององครักษ์ยังเต็มไปด้วยผู้คนทั้งเด็กทั้งคนชราทั้งชายหญิงต่างก็วิ่งออกมาอย่างรวดเร็ว เสื้อผ้าบนร่างของพวกเขายับย่นปิ่นปักผมกับเครื่องหยกบนศีรษะก็ยุ่งเหยิงเช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อเห็นเด็กที่ซ่งสือชูอุ้มอยู่ในมือดวงตาที่บวมแดงก็ทอประกายขึ้นมาทันที ซ่งสือชูยังไม่ทันตอบสนองเด็กที่อยู่ในอ้อมกอดนางก็ถูกอุ้มไปแล้ว อาเป่าของแม่หลายวันที่ผ่านมานี้เจ้าไปที่ใดมาเหตุใดจึงผอมลงเช่นนี้ ดวงตาของนางแดงก่ำบวมเป่งหน้าม้าที่อยู่ตรงหน้าผากยุ่งเหยิงยังมีคราบน้ำมันปลิวติดด้านบนเสื้อผ้าหรูหราเองก็ยับเยินเป็นรอยยับเช่นกัน ไม่เหมือนสตรีชั้นสูงแม้แต่นิด อีกอย่างตระกูลเก่าไม่ใช่ตระกูลเล็กๆเสียด้วย คุณชายน้อย ท่านอยากกินอะไร บ่าวจะได้ไปสั่งห้องครัวบัดนี้เลยดูสิท่านผายผอมเสียจนนายหญิงปวดใจแย่แล้ว บ่าวหญิงชราคนหนึ่งถือโอกาสผลักซ่งสือชูออกแล้วแทรกเข้าไปยืนเคียงข้างนายหญิง นางถามเด็กที่เพิ่งตื่นและยังไม่ได้สติดี กินอะไรหรือเด็กน้อยนึกถึงข้าวต้มเปล่าที่เพิ่งกินไปลำคอของเขาก็บีบรัดอีก กินน่องไก่เนื้อหัวหมูหรือจะเป็นซี่โครงหมูไก่ย่างตับห่านย่างกล่าวคำพูดยาวเหยียดจบ ก็สบกับสายตาอันเย็นชาของซ่งสือชูเด็กน้อยรีบเงียบปากทันควันโลเบะปากเอ่ยอย่างอึดอัดกินข้าวต้ม คุณชายน้อยจะกินข้าวต้มได้อย่างไรกันของเช่นนั้นไม่มีประโยชน์เอาเช่นนี้พวกเราไปกินหม้อไฟด้านนอกของสิ่งนั้นอร่อยยิ่งนักบ่าวหญิงชราถือโอกาสเอ่ย กินไม่ได้ซ่งสือชูเห็นคนพวกนี้ยิ่งพูดก็ยิ่งไปกันใหญ่จึงเอ่ยอย่างเย็นชา ให้เด็กน้อยที่ลำไส้และกระเพาะอ่อนแอซ้ำยังเพิ่งหายป่วยมากินเนื้อเช่นนี้นี่เป็นความคิดอะไรกัน หรือไม่อยากจะให้เด็กน้อยมีชีวิตดีๆกันแน่ ซ่งสือชูมองไปทางสตรีที่อุ้มเด็กน้อยอีกครั้งในสายตาของนางเต็มไปด้วยความเป็นห่วงและสนใจใบหน้าก็มีความคล้ายคลึงกับเด็กน้อยดูแล้วไม่น่าเป็นมารดาที่ทำร้ายเด็กได้ เพียงแต่ ซ่งสือชูเข้าใจแล้วสตรีที่เกิดในตระกูลร่ำรวยนั้นเลี้ยงเด็กไม่เป็น แม้กระทั่งควรดูแลเด็กอย่างไรนางก็ไม่รู้ด้วยซ้ำชอบก็ชอบจริงห่วงก็ห่วงจริงเพียงแต่เป็นห่วงมากไปสักหน่อย หากเวลาผ่านไปนานเข้าเจ้าเด็กคนนี้ไม่กลายเป็นเด็กเกเรก็เป็นเรื่องแปลกแล้ว เจ้าเป็นผู้ใดคุณชายน้อยของพวกข้าอยากกินเนื้อ เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพล่ามผู้ใดก็ได้ไล่ขอทานนี้ออกไปทีบ่าวหญิงชราเห็นซ่งสือชูพูดแทรกสีหน้าของนางก็เปลี่ยนไปทันที จากนั้นองครักษ์ทั้งสองคนก็เดินเข้ามา เข้าใกล้ซ่งสือชูทีละก้าว ซ่งอวินเดินไปอยู่ข้างกายซ่งสือชูบังนางไว้ด้านหลังตนเอง เด็กชายตัวน้อยที่ตัวไม่ได้สูงมากบนใบหน้ายังมีความอบอ้วนของเด็กอยู่กำลังมองคนตรงหน้าทั้งสองอย่างระมัดระวัง พวกเจ้าก็ลองดูสิซ่งวินรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก พวกเขาเดินมาที่นี่อย่างผ่าเผยเพราะทำความดีคือการส่งเด็กมาคืนที่นี่ แต่เหตุใดจวนนี้ถึงได้ปฏิบัติต่อพวกเขาเช่นนี้ นอกจากจะไม่รู้สึกขอบคุณแล้วพวกเขายังคิดจะลงมืออีก นี่น่าหรือระเบียบของตระกูลใหญ่ มองไปทางองครักษ์ของจวนตัวไม่ได้สูงนักแต่น้ำหนักมากเอาการร่างกายบึกบึนดูแล้วน่ากลัวอย่างยิ่ง เพียงแต่ แข็งนอกอ่อนในเป็นเพียงสินค้าหลอกลวงที่ไม่มีความสามารถจริง ซ่งอวินเคยสู้กับโจรลักพาตัวแบบตัวต่อตัวและเคยลงมือกับสัตว์ป่าบนภูเขามาก่อนแล้วจะแพ้ให้องครักษ์ของโจรสองคนนี้ได้อย่างไรเขามั่นใจมากว่าตนต้องสามารถปกป้องคนที่อยากปกป้องได้แน่ ซ่งสือชูเห็นท่าทีที่มีความรับผิดชอบของเขามุมปากของนางก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเจ้าเด็กน้อยเริ่มมีความสามารถมีคุณธรรม ที่รู้จักปกป้องท่านแม่ของตนนี้ย่อมเป็นสิ่งที่น่าดีใจและน่าภูมิใจอยู่แล้ว เจ้าหลบไปเถิดเชื่อใจแม่ของเจ้า แต่น้องชายคนนี้ไม่ใช่คนไม่ดี พวกเราช่วยเขาไว้ผู้เป็นนายเช่นเขาย่อมไม่มีทางปล่อยให้บ่าวรับใช้ทำตัวเป็นเจ้าของจวนเช่นนี้หรอก สายตาของซ่งอวินตกอยู่บนเด็กน้อยที่ถูกคนอุ้มอยู่ บนใบหน้าของเขาเผยสีหน้าหมดคำพูดคล้ายกู้จิงหยวนไม่มีผิดเขาไม่ชอบเด็กชายที่ช่วยมาจากในมือโจรลักพาตัวเด็กแม้แต่นิด เช่นนั้น จนถึงตอนนี้แล้วที่ช่วยเขาจากไข้สูงกลับคืนมาได้ช่วยรักษาจนร่างกายเขาจนไม่มีปัญหาอะไรแต่พวกเขาก็ยังคงไม่รู้ชื่อของน้องชายเขาแซ่อะไรหรือชื่ออะไร เมื่อสบตากับซ่งวินใจของเด็กน้อยก็สั่นคลอนอีกครั้งมองไปทางซ่งวินจับสตรีที่อุ้มเขาไว้แน่นพร้อมกล่าว ท่านแม่ข้าถูกโจรลักพาตัวไปพวกเขาเป็นคนช่วยชีวิตข้าอย่าให้บ่าวรับใช้ทำตัวเสียมารยาทกับพวกเขาเช่นนี้ ว่าอย่างไรนะทันทีที่ได้ยินคำว่าโจรลักพาตัวไปดวงตาของสตรีคนนั้นก็เบิกโพลงจากนั้นร่างทั้งร่างของนางก็ทรุดลงแทบจะสลบล้มลงบนพื้น ส่วนสิ่งที่เด็กน้อยเพิ่งพูดไปเมื่อครู่นางก็ลืมประเด็นสำคัญไปหมด มือหนึ่งของนางอุ้มเด็กเอาไว้ อีกมือพลิกดูเสื้อผ้าของเขาเห็นว่าเนื้อหนังบนตัวของเด็กน้อยยังคงขาวเนียนเช่นเดิมไม่ได้มีร่องรอยของการถูกทารุณกรรมก็วางใจลงเล็กน้อย ทว่ายามนี้เองก็มีสตรีสูงวัยคนหนึ่งในจวนที่แต่งกายสง่างามถือไม้เท้าเดินออกมาโดยที่มีหญิงสาวรูปโฉมงดงามดวงตาและคิ้วของนางราวกับถอดแบบมาจากภาพวาดช่วยพยุงอยู่ ไปส่งแม่นมหลี่ไปหลังจวนและต่อจากนี้อย่าให้นางได้ต้อนรับแขกอีกสตรีสูงวัยผู้นั้นกล่าวลงโทษแม่นมในทันที นางมองไปทางซ่งสือชูพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณด้วยความจริงใจ นางพาซ่งสือชูไปทางโถงรับแขก ส่วนสตรีอายุน้อยกว่าคนนั้นกำลังตรวจร่างกายให้เด็กอยู่ด้านนอกสตรีสูงวัยเหลือบไปมองทีหนึ่งในแววตาเต็มไปด้วยความรังเกียจ บุตรชายบ้านตนแต่งสตรีเช่นนี้เข้าบ้านมาช่างน่าเป็นห่วงยิ่งนัก เดินเข้าไปในโถงรับแขก นางถามชื่อของซ่งสือชูพร้อมกับหยิบกล่องที่มีหยกและเครื่องประดับที่มีมูลค่ามากมายออกมาให้บ่าวรับใช้ยื่นให้ซ่งสือชู ขอบคุณความกล้าหาญของแม่นางซ่งนอกจากของพวกนี้ก็ไม่มีอะไรที่สามารถมอบให้ท่านได้แล้ว เกาจีเป็นหลานชายคนโตของตระกูลเกาการที่เขาถูกลักพาตัวนั้นทำให้พวกเรารู้สึกปวดใจยิ่งนักหากไม่ใช่เพราะแม่นางซ่งข้าคงได้เสียใจไปตลอดชีวิตเป็นแน่ สตรีสูงวัยท่านนี้เป็นมารดาของเจ้าของจวนตระกูลเกาแม้อายุจะมากแล้วแต่ก็ยังถืออำนาจไว้ในมือคนเราเมื่ออายุมากก็ต้องมีจุดที่คำนวณบกพร่องไปบ้าง นี่อย่างไรหลานชายคนโตของในจวนถูกโจรลักพาตัวไป เมื่อคิดถึงตรงนี้นางก็ยิ่งรู้สึกไม่ชอบใจลูกสะใภ้ที่รับผิดชอบเรื่องใดๆไม่ได้เลย ท่านแม่ท่านอย่าเสียใจไปเลยเกาจีก็กลับมาแล้วนี่อย่างไร หลังจากนี้ท่านต้องคอยไตร่ตรองให้รอบคอบส่วนด้านพี่สะใภ้ นางอยากทำเช่นไรก็ปล่อยให้นางทำไป หากท่านรู้สึกว่าภาระบนบ่าของท่านหนักเกินไปลูกเองก็สามารถช่วยท่านแบ่งเบาได้หญิงสาวร่าเริงที่พยุงสตรีสูงวัยเอ่ยขึ้น คิ้วเลิกขึ้นเล็กน้อยดวงตาตกอยู่บนตัวของซ่งสือชูแววตาของนางดูอ่อนโยนคำพูดเองก็อ่อนน้อมอย่างยิ่งหากเป็นเวลาอื่นไม่ว่าผู้ใดก็คงชิงชังหญิงสาวเช่นนี้ไม่ลง ทว่าซ่งสือชูกลับรู้สึกชิงชังหญิงสาวตรงหน้านี้จากใจจริง ราวกับว่านางเป็นศัตรูที่ถูกลิขิตไว้แล้วอย่างไรอย่างนั้น ท่านผู้นี้คือซ่งสือชูวางจอกชาในมือของตนลงยัดของขวัญขอบคุณใส่มือของซ่งวินแล้วถึงค่อยมองไปทางหญิงสาวพร้อมกับเอ่ยปากถาม ข้าชื่อเกาเฉียนยินดีที่ได้รู้จักเจ้าหญิงสาวเอ่ยน้ำเสียงของนางไพเราะน่าฟัง แต่ซ่งสือชูก็ยังรู้สึกไม่ชอบนางอยู่ดี ความรู้สึกที่ไม่ถูกชะตากันเช่นนี้ทำให้ในหัวของนางมีฉากละครน้ำเน่าแวบผ่านอยู่หลายเรื่อง